พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของคาวาซากิ ในการเตรียมแผนแนะนำรถมอเตอร์ไซค์ sport racing รุ่นใหม่ล่าสุด นั่นก็คือ Ninja ZX-25R ปี 2020 ซึ่งขณะนี้คาวาซากิอินโดนีเซียได้มีการเผยแพร่คลิปวิดีโอ teaser หรือว่าคลิปวิดีโอ teaser คลิปที่ 15 โดยให้ชื่อว่า Kawasaki Ninja ZX-25R Modification Sniper ซึ่งคลิปนี้ก็เป็นการนำ ZX-25R Race ตัวแข่ง One Make Race มาปรับแต่งโดยใส่ชุดแต่งของ Sniper ก็ประกอบไปด้วยก้านเบรกก้านคลัตช์ที่ปรับได้ 6 ระดับและพับได้ ชุดพักเท้าเกียร์โยงที่ปรับระดับได้ รวมถึงกันเบรกที่ทำจากคาร์บอนไฟเบอร์และก็ยังมีแฮนด์จับโช้คอัพใต้แผงคอ ต้องบอกเลยครับว่า Sniper นั้นเป็นแบรนด์ที่หลายคนอาจยังไม่รู้จัก แต่บางคนก็จะคุ้นเคยไปบ้างแล้ว เพราะว่าแบรนด์นี้นะครับเป็นแบรนด์ที่มีการใช้ฐานผลิตจากเมืองไทยของเรา โดยทางญี่ปุ่นนั้นเป็นผู้ออกแบบและพัฒนาสำหรับ Ninja ZX-25R Race คันนี้นะครับออกแบบมาเพื่อใช้ในการแข่งขัน ZX-25R One Make Race ปี 2021 ก็คือปีหน้า ซึ่งก็คาดว่านะครับคาวาซากิในเมืองไทยคาวาซากิที่อินโดนีเซีย ก็จะมีการจัดแข่งขันแบบนี้เช่นกันคำว่า One Make Race ก็หมายถึงใช้มอเตอร์ไซค์รุ่นเดียวกัน ยี่ห้อเดียวกัน ลงแข่งขันในรายการเดียวกันครับ รถทุกคันจะมีการปรับแต่งเหมือนกันหมด เพื่อไม่ให้มีการได้เปรียบเสียเปรียบในเกมการแข่งขัน ซึ่งการแข่งขันแบบนี้นะครับเป็นการแข่งขันสร้างนักแข่งหน้าใหม่ และเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมการขาย เปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่ นักแข่งหน้าใหม่ ได้ลงมาแข่งขัน เหตุผลสำคัญที่คาวาซากิญี่ปุ่นนั้นได้มีการพัฒนารถแข่งคันนี้ขึ้นมานะครับก็เพราะว่า ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ประชากรนักแข่งของญี่ปุ่นนั้นลดลงไปเรื่อยๆครับ การแข่งขันดูแล้วไม่เข้มข้นเหมือนเมื่อ 20 หรือว่า 30 ปีที่แล้ว อีกทั้งคาวาซากินั้นต้องการสร้างนักขี่คนรุ่นใหม่ขึ้นมา เพื่อส่งต่อยอดในอนาคตกับบิ๊กไบค์ปัจจุบันนี้ยอดขายมอเตอร์ไซค์ญี่ปุ่นนั้นลดลงทุกปีครับบิ๊กไบค์ก็เช่นกัน ซึ่งทุกค่ายต่างก็พยายามในการส่งเสริมการขาย ด้วยการทำกิจกรรมการแข่งขันให้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งปี ซึ่งนอกจากคาวาซากิจะมุ่งหวังเรื่องของการขายในเขตอาเซียนแล้ว มองกลับไปที่ญี่ปุ่นนั้นก็เชื่อว่าต้องการจะผลักดันเรื่องของนักขี่รุ่นใหม่นั่นเองครับ และถ้าหากว่าทุกค่ายนะครับทั้ง Honda Yamaha และ Suzuki ต่างก็ลงมาพัฒนารถมอเตอร์ไซค์ 4 สูบเรียง 250 ซีซีออกมาแข่งขัน ก็ไม่แน่ว่าการแข่งขันในญี่ปุ่นอาจจะพลิกฟื้นขึ้นมา เป็นที่นิยมชมชอบของคนรุ่นใหม่ก็เป็นได้ คลิปก่อนหน้านี้ผมบอกไปแล้วครับว่า ชิ้นส่วนทั้งคันของ ZX-25R Race คันนี้ทำจากคาร์บอนไฟเบอร์โดยสำนักแต่ง A-Tech มาถึงตรงนี้แล้ว หลายคนก็มีคำถามเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาครับว่าคาวาซากินั้นจะเปิดตัวเมื่อไหร่กันแน่ คลิปวิดีโอ teaser ออกมาแล้ว 15 คลิปด้วยกัน ย้อนกลับไปดูครับ ระหว่างคลิปที่ 12 มาถึงคลิปที่ 13 นั้นใช้เวลา 3 สัปดาห์ คลิปที่ 13 มาถึงคลิปที่ 14 ใช้เวลา 2 สัปดาห์ และคลิปที่ 14 มาถึงคลิปที่ 15 นี้ ใช้เวลาเพียงแค่ 1 สัปดาห์ ก็ไม่แน่ครับว่าในช่วงเดือนพฤษภาคม จะเป็นช่วงเวลาของการเปิดตัวรถมอเตอร์ไซค์ ZX-25R รุ่นใหม่ก็เป็นได้ ก่อนหน้านี้สื่อมวลชนของอินโดนีเซียมีความแปลกประหลาดใจครับว่าเหตุใด Ninja ZX-25R ถึงมีการนำเข้าชิ้นส่วนจากเมืองไทยของเราไปประกอบที่อินโดนีเซีย ความจริงแล้วเรื่องนี้ผมเป็นคนเปิดเผยเป็นคนแรกนะครับในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาว่าคาวาซากินั้นใช้เมืองไทยเป็นฐานผลิตเครื่องยนต์และชิ้นส่วนหลักๆนะครับในการประกอบเป็น ZX-25R ขึ้น เพราะว่าเมืองไทยของเรานั้นเป็นฐานผลิตบิ๊กไบค์ของคาวาซากิ โดยเฉพาะเครื่องยนต์4สูบเรียงนั้น ถ้าเครื่องมือเครื่องไม้ในการผลิตไม่ดีพอ อาจเกิดความผิดพลาดได้ในการผลิต และเกิดความเสียหายตามมาในภายหลัง เพราะฉะนั้นเรื่องของการผลิตแล้วคาวาซากิเมืองไทยของเรามีศักยภาพเหนือกว่าอินโดนีเซียที่ผลิตเพียงชิ้นส่วนภายนอก ดังนั้นลักษณะของการผลิต ZX-25R ในอินโดนีเซีย จะเป็นการนำเข้า CKD จากเมืองไทยของเรา ไปประกอบที่นั่น และส่งขายกับคนอินโดได้ใช้กันทั่วประเทศ อย่างไรก็ตามครับ เราต้องมีการนำเข้าชิ้นส่วนจากอินโดนีเซียเช่นกันมาประกอบ ZX-25R ในเมืองไทย โดยการผลิตของเมืองไทยนั้นจะเป็นการผลิตเพื่อส่งไปขายยังตลาดทั่วโลกที่สนใจ รวมถึงญี่ปุ่นและหลายประเทศในเขตอาเซียน แม้ว่าโปรเจกต์นี้เป็นความต้องการของคนอินโดนีเซีย แต่ว่าการผลิตนั้นอยู่ที่ประเทศของเรานะครับเป็นส่วนใหญ่ อย่างน้อยก็เป็นความภูมิใจของคนไทยบ้างในระดับหนึ่งครับ ที่เราได้ใช้เครื่องยนต์ที่ผลิตในเมืองไทยของเรา จากการสัมภาษณ์ของสื่อมวลชนอินโดนีเซีย กับผู้บริหารของคาวาซากิที่นั่น มีการยืนยันแล้วครับว่า ZX-25R นั้นจะมีแรงม้าที่มากกว่า 45 ตัวอย่างแน่นอน คงต้องมาลุ้นกันต่อไปครับว่า ZX-25R นั้นจริงๆแล้วจะมีกี่แรงม้ากันแน่ สื่อมวลชนญี่ปุ่นได้มีการคาดหมายแล้วครับว่าจะมี 46 แรงม้าที่ 15,000 รอบต่อนาที คุณผู้ชมหลายท่านที่คาดหวังอยากได้ 55 แรงม้า 60 แรงม้า บอกเลยครับว่าไม่มีทางเป็นไปได้ณนาทีนี้ชั่วโมงนี้ครับ เหตุผลสำคัญก็เป็นเพราะว่าคาวาซากิได้มีการลดรอบเครื่องยนต์ลงมา 2,000 รอบต่อนาที จากที่เคยทำ redline อยู่ที่ 19,000 รอบลงมาอยู่ที่ 17,000 รอบ เพราะฉะนั้นแรงม้าไม่ถึง 50 แรงม้าอย่างแน่นอนครับสำหรับ ZX25R รถ standard นั้นนะครับ เกียร์ 1 ทำได้ประมาณ 50-60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เกียร์ 2 80-90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เกียร์ 3 110-120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เกียร์ 4 ครับประมาณ 140 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เกียร์ 5 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และเกียร์ 6 นั้นสูงสุดประมาณ 180 ถึง 185 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ เรื่องราวของ Kawasaki ZX25R จะเป็นอย่างไร จะมีการเปิดตัวในช่วงเวลาไหน เดือนพฤษภาคมหรือว่าเดือนมิถุนายน มาติดตามกระแสข่าวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ